วันนี้ในเรื่องการปราบปรามบ้านเราเนี่ยตำรวจกองบังคับการปราบปรามนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายราชาอายุ ยี่สิบสอง ปี ตามหมายจับศาลอาญาข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันฉ้อโกงโดยแสดงตนเป็นคนอื่น ร่วมกันหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จโดยประการที่บอกเลยนะครับว่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน มีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ สมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และได้มีการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน เพราะเหตุที่ได้มามีการสมคบกันร่วมกันฟอกเงิน และร่วมกันเป็นอ้างยี่นะจับได้ที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหาดคำอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
คุณผู้ชมจะสงสัยว่าไปจับทำไมพฤติการเป็นยังไงหลอกลวงยังไงอันนี้ค่ะหลอกให้รัก จากนั้นก็ชักชวนให้ลงทุนค่ะเป็นอีกหนึ่งหลอกที่ได้รับความนิยมอย่างมากหลอกให้รักหลอกให้หลงปลอมโปรไฟล์ของตัวเองว่าเป็นหนุ่มหล่อฐานะดีจากนั้นก็แชทเข้ามาตีสนิทนะคะสานสัมพันธ์พูดคุยกันและก็ชวนให้ลงทุนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายได้รับความเสียหายกว่า สี่สิบหก ล้านบาทผู้เสียหายก็เลยเข้าแจ้งความดำเนินคดีนะคะตำรวจก็ต้องไปยึดทรัพย์แล้วค่ะแล้วก็ตามจับกลุ่มตัวมาได้เรียกว่ากรณีการหลอกให้รักถือเป็นการหลอกลวงลำดับต้นๆเลยนะคะที่ทำให้เกิดผู้เสียหายจำนวนมากแล้วนี่คือหนึ่งในที่เป็นบัญชีม้าเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
ฮะ นายราชานี่ยอมรับทุกข้อกล่าวหาเลยเพราะหลักฐานชัดจะเรียกว่ายอมรับสารภาพหรือจำนนด้วยหลักฐานนะ
อืม อืม
น่าจะจำนนด้วยหลักฐาน
จำนวนด้วยหลักฐาน ถ้าเป็นตำรวจเวลาไปจับกุมใครก็จับได้โดยละม่อมเหมือนกัน
ครับ
<laughs> จำนวนด้วยหลักฐานนะคะเอาวันนี้หลากหลายเรื่องเลยค่ะคุณผู้ชมกับข่าวหนึ่งชั่วโมงเต็มๆกับเรื่องดังหลังข่าวนะคะอันนี้หมดเวลาแล้วค่ะดิฉันชาดาสมบูรณ์ผลคุณอิทธิพันธ์บัวทองรวมไปถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ